บทที่ 15 การสูญเสียทางการค้า ขายให้ข้า นี่คือการคว้าธุรกิจเปล่า ลูกแมงป่องทะเลทราย 27 7 ตัวจะต้องถูกเอาไปโดยลั่วอู่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะต้องซื้อพวกมันเพื่อทำตามบททดสอบเจ้าของร้านเก่า นอกจากนี้ในเวลากลางวันแสกๆเช่นนี้ถ้าใครคิดจะโกงราคาให้สูงขึ้นศาลาไปเปาก็จะเสียหน้า เฉินจิงกล่าวต่อ หัวหน้าเพิงหงเทียนข้ารู้ว่าระหว่างเจ้ากับทีมหงชามีความขัดแย้งเล็กน้อย ถึงแม้ว่าศาลาไปเปาของเราเป็นของ ส่วนหนึ่งของทีมหงชาแต่ก็ถือเป็นคู่แข่งของทีมหงชาด้วยเช่นกัน เพิงหงเทียนลังเลที่จะทำธุรกิจต่อกับลั่วอู่อย่างชัดเจน แม้ว่าจะมีข้อตกลงกับเจ้าของร้านคนเก่าของศาลาไปอยู่แต่ตอนนี้การเงินเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ลั่วอูเดินออกมาและมองเขม็งไปที่เฉินจิง เจ้าของร้านเฉินข้าได้ยินว่าศาลาไปเปาอยู่ห่างออกไปหลายช่วงตึกจากศาลาไปอยู่ เจ้ามาที่นี่ทำไมกันเหรอ ฮ่าฮ่า เจ้าของร้านเฉินยิ้มอย่างสบายใจ ข้าเพิ่งได้ยินว่ามีเจ้าของร้านคนใหม่ มาทำงานที่ศาลาไปอยู่และเขาก็เป็นผู้ปรับแต่งพลังวิญญาณซะด้วยข้าก็แค่อยากจะเจอเขาดูสักครั้ง มาที่นี่เพื่อเจอข้าเป็นพิเศษเลยงั้นหรือ เป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับข้าแต่มันไม่เหมาะสำหรับเจ้าที่มาเริ่มต้นธุรกิจในร้านข้า ลั่วอู่กล่าว เจ้าของร้านเฉินหัวเราะเสียงดัง ฮ่าฮ่าฮ่ามันไม่ถือเป็นวิธีการทางธุรกิจหรอกน่า มันก็เป็นเรื่องจริงไม่ใช่หรือไงที่ราคาของมันนั้นสูงกว่านี้ ถ้าเจ้ายังไม่สามารถตกลงราคาได้ เจ้าก็ไม่มีสิทธิ์มาห้ามคนอื่นที่มาซื้อ ดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายกำลังมีไฟแห่งโทสะลุกโชนผู้คนรอบข้างที่เดินผ่านมาต่างก็หยุดดู เพราะไม่ว่าใครๆก็ชอบดูเรื่องแบบนี้ ใช่ต้องเพิ่มราคาให้สูงกว่านี้ มีเสียงประท้วงดูเหมือนมันจะเริ่มเป็นเรื่องยุ่งยากนิดหน่อยเสียแล้ว ลั่วอูรีตาลงเล็กน้อยจากนั้นเขาก็ยิ้มอย่างเงียบๆ แม้ว่าศาลาป่าอยู่ของข้าจะไม่ใหญ่ แต่ถ้าแค่เงิน 200-300 หินวิญญาณต่อตัวข้าก็สามารถจ่ายได้ลูกแมงป่องทรายสีเหลือง300 หินวิญญาณข้าจะขอรับมันไว้ สีหน้าของเพิงหงเทียนแปลกไปเล็กน้อย เจ้าของร้านลั่วท่านจะซื้อจริงๆงั้นเหรอ เพิงหงเทียนถามด้วยเสียงเบาๆ แน่นอนอยู่แล้ว ลั่วอู่พูด มาแลกเปลี่ยนกันเถอะ เพิงหงเทียนตอบอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นท่าทีอันเร่งด่วนของอีกฝั่งหนึ่งลั่วอู่จะไม่เข้าใจได้อย่างไร เขาคงจะต้องเสนอราคาที่สูงขึ้นเกินกว่าตลาดไปแล้วแน่ๆ และน่าจะเยอะมากด้วย มีรอยยิ้มบิดเบี้ยวปรากฏขึ้นบนใบหน้าของผู้ชมบางคน พวกเขาเข้าใจว่าเจ้าของร้านคนใหม่นั้นกำลังเสียท่าอยู่ ข้อตกลงนั้นกำลังจะเป็นไปอย่างราบรื่นเพิงหงเทียนรีบหยิบกระเป๋าสตางค์ขึ้นมาแล้วยิ้ม ขอบคุณมากข้านึกถึงศาลาไปอยู่ของเจ้าในครั้งต่อไปข้าพร้อมจะทำธุรกิจ มันเหมือนกับว่าเขากำลังพูดว่าจะใช้ประโยชน์จากที่นี่อีกในครั้งต่อไป ช่างน่ารำคาญจริงๆอย่างไรก็ตามลั่วอู่ไม่ได้อารมณ์เสียเลยและยังสุขุมอยู่ ในที่สุดเจ้าของร้านเฉินยกมือกุมหน้าท้องแล้วก็หัวเราะออกมา ฮ่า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 เจ้ายอมซื้อมาในราคานั้นจริงๆหรือเจ้าเสีย300หินวิญญาณสำหรับแมงป่องทรายสีเหลืองกลัวคู่แข่งได้ขนาดนั้นเลยหรือไง ถ้ามีเจ้าของร้านแบบเจ้าข้าคงไม่ต้องห่วงเลยว่าร้านนี้จะปิดตัวลงเมื่อไหร่ เจ้ารู้หรือเปล่าว่าลูกแมงป่องทรายสีเหลืองที่ถูกทำให้เชื่องแล้วนั้นยังมีราคาเพียงแค่250หินวิญญาณเท่านั้นฮ่าฮ่าฮ่า ราคารับปกตินั้นควรอยู่ระหว่าง150และ180หินวิญญาณเท่านั้น นอกจากนี้มันยังเป็นสัตว์ที่ใช้พลังงานวิญญาณมากในการทำให้เชื่อง ช่างวิเศษเหลือเกินที่ได้เป็นเจ้าของร้านคนใหม่ของศาลาไปอยู่ข้าก็อุตส่าห์คิดว่าจะเป็นคนที่มีความรู้และพลังมากจนช่วยให้งูระดับเงินวิวัฒนาการขึ้นมาเป็นระดับทองได้ แต่เท่าที่ดูตอนนี้เหมือนว่าจะเป็นเพียงแค่ลูกไก่แรกเกิดที่ไม่รู้จักแม้แต่วิธีบริหารธุรกิจเล็กๆด้วยซ้ำ ใบหน้าของเฉินจิงเต็มไปด้วยสีหน้าสยยิ้มของการเยาะเย้ย เขาเคยได้ยินว่าเจ้าของร้านคนใหม่มาจากตระกูลลั่วแต่เขาไม่คิดอย่างนั้น เป็นแค่ลูกชายที่ถูกทอดทิ้งจากคนในตระกูลก็แค่คนที่ถูกเนรเทศเขาจะต้องไปกังวลอะไร ถึงเขาจะเคยได้ยินมาว่าก่อนหน้านี้เจ้าของร้านคนนี้เคยช่วยให้งูทองคำ ให้วิวัฒนาการได้เขาจึงสนใจอยากมาดูเพราะท้ายที่สุดเจ้าของร้านที่นี่ก็ถือเป็นศัตรูทางการค้าของเขา เขาไม่ได้คาดคิดว่าเพียงแค่แหย่ราคาไปไม่กี่ครั้งจะเป็นการทำให้อีกฝั่งหนึ่งพลาดซื้อลูกแมงป่องทรายสีเหลืองในราคาสูงกว่าตลาดได้ง่ายๆเช่นนี้ พ่ายแพ้ต่อแรงกระตุ้นทำให้การจัดการสิ่งต่างๆรวน ไม่รู้จักธุรกิจใช่ไหม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันก็เพียงพอแล้วที่เจ้าของร้านเฉินจะรู้สึกอยากดูถูกลั่วอู ความหวั่นเกรงของเขามันยังไม่เพียงพอ ลั่วอูมองไปที่เพิงหงเทียน เพิงหงเทียนพร้อมด้วยรอยยิ้มนี่คือราคาที่เจ้าตกลงไว้เองข้าไม่ได้ตั้งใจจะหลอกเจ้าแต่อย่างไร ลั่วอูไม่ได้ตอบอะไรแต่มองไปที่เฉินจิงเจ้าของร้านเฉินคงคิดว่าข้าแพ้แล้วสินะ ฮ่าฮ่าถือได้ว่ามันเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ก็แล้วกันเฉินจิงหัวเราะเยาะ ลั่วอูยิ้มให้อีกฝ่ายแบบไม่ถือสาแต่ข้าคิดว่าข้าทำเงินได้มากนัก ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าเด็กโง่ฝันเฟื่องอยู่หรือไง เจ้าคงไม่โกรธด้วยเรื่องแค่นี้หรอกนะเฉินจิงมองดูลั่วอูด้วยสายตาสมเพชไม่เชื่อก็แล้วแต่เจ้าลั่วอูพูดจากนั้นก็เดินไปที่กรงคิดสักครู่แล้วเรียกให้คนงานในร้านทั้งสามคนช่วยกันนำกรงไปไว้ในศาลาไปอยู่ ต่อมาลั่วอูก็หันกลับไปเดินหายเข้าไปในศาลาไปอยู่ ทำเงินได้งั้นหรือเจ้าคงอยากร้องไห้หลังจากที่กลับไปเหมือนเป็นพวกเด็กเหลือขอสินะไม่เห็นข้าจะต้องสนใจอะไรเลยเฉินจิงมองไปที่แผ่นหลังของลั่วอูที่เดินจากไป บรรยากาศในศาลาไปอยู่ ค่อนข้างจะหดหู่เล็กน้อย คนงานสามคนยืนคอตกอยู่ด้านในร้าน พวกเขาทั้งสามกลัวที่จะไปเผลอพูดแทงใจลั่วอู่จึงเงียบป่าช้า ลั่วอู่อดไม่ได้ที่จะหัวเราะและพูดล้อเล่น พวกเจ้าสามคนเป็นอะไรกันดูเศร้ามากเสียจนคนที่ผ่านไปผ่านมาคงคิดว่าศาลาไปอยู่ของเรากำลังจะมีงานศพอย่างนั้นแหละ ทั้งสามคนมองหน้ากันเอง พวกเขาไม่ได้คาดคิดว่าเจ้าของร้านจะยังอารมณ์ดีได้อยู่ พวกเรามากำจัดแมงป่องทะเลทรายให้เร็วที่สุด เท่าที่จะทำได้เพื่อกู้คืนความเสียหายในวันนี้ให้จงได้ขอรับ มู่เถาพูดเชิงแนะนำอย่างระมัดระวัง ปากของลั่วอูเอียงเล็กน้อย เจ้าจะรีบเร่งทำไมกัน ข้าจะทำให้พวกมันเชื่องเองบางทีนี่อาจเป็นการทดสอบที่แท้จริงจากเจ้าของร้านคนเก่าก็ได้ ทั้งสามคนพูดไม่ออก มันคือการทดสอบ หากนี่เป็นการทดสอบจริงๆ เขาคงกำลังล้มเหลวอย่างต่อเนื่อง ราคาของสินค้าที่ได้รับสูงกว่าราคาตลาด และต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายในการปรับตัวให้ชินกับสภาพเดิมนี่เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่อย่างเห็นได้ชัด ลั่วอูและทั้งสามคนไปที่อาคารเก่าในสนามหลังบ้านแล้วถามว่า อาคารเก่านี่มีสัตว์วิญญาณแบบไหนอยู่กัน มีแต่สัตว์วิญญาณระดับทองแดงทั่วไปขอรับ แต่มีจำนวนไม่มากแน่นอนว่าไม่มีสัตว์วิญญาณระดับเงิน เพราะมันราคาแพงกว่า และทำให้เชื่องลำบาก มู่เถาตอบ ลั่วอูเรียกทั้งสามพาข้าไปดูสิมู่เถาเสี่ยวชาอาฟู แค่นั้นพวกเจ้าสามารถทำได้ใช่ไหม รับทราบขอรับ แม้ว่าอาคารเก่าจะทรุดโทรมแต่ห้องกรงภายในนั้นแข็งแกร่งมาก แต่ละกรงเต็มไปด้วยสัตว์วิญญาณหลายชนิดแต่ดูแล้ว เหมือนพวกมันจะไม่มีพลังวิญญาณมากนัก นี่คือแมงมุมดอกไม้ มันสามารถทะลุทะลวงพื้นและสร้างตาข่ายดักได้ดี คนงานในร้านพาลั่วอูไปที่กรง ขนาดของแมงมุมนั้นใหญ่ ประมาณขนาดของทารกร่างกายของมันถูกปกคลุมไปด้วยลวดลาย ที่มีสีสันและดูเห็นได้ทะลุปรุโปร่งมาก ทำให้คนไม่กล้าเข้าใกล้ ลั่วอูตรวจสอบข้อมูลของแมงมุมดอกไม้ผ่านไหปีศาจ ทักษะดักแด้ ระดับ 4 การหมุน ระดับ 4 ทักษะขยะดี ลั่วอูส่ายหัวแล้วเดินไปกรงถัดไป มันเป็นมดมีเขาขนาดไม่ใหญ่มาก ประมาณเท่าฝ่ามือเขามันแข็งแรงมาก และสามารถเคลื่อนย้ายสิ่งของที่หนักกว่าตัวเองได้ถึง 100 เท่า ทักษะการโจมตีมุมอับ ระดับดี กรดละลาย ระดับ 4 วิญญาณ ระดับ B ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างทั่วไป เขาจึงหันไปหาตัวต่อไปการไปดูรอบนี้สิ่งที่เขาเห็นคือลูกบอลหินครุขระ ซึ่งดูเหมือนกับเป็นสัตว์ที่ตายไปแล้ว ทำไมถึงมีคนวางก้อนหินไว้ในกรงนี้กัน ลั่วอูถามเพราะสงสัย มู่เถาได้ยินดังนั้นก็ตอบไป มันไม่ใช่หินธรรมดา มันสัตว์วิญญาณหินพวกมันชอบทำหลุม และขดตัวเข้าไปอยู่ด้าน ในเมื่อคิดว่ามันตกอยู่ในอันตรายนอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในทักษะของมัน นั่นก็คืออำพรางปลอมตัวเป็นก้อนหิน ไม่เพียงแต่เพื่อเพิ่มการป้องกัน แต่ยังสร้างความสับสนให้กับฝ่ายตรงข้ามด้วย พรางตัวงั้นเหรอ ทันทีที่ได้ฟังดวงตาของลั่วอูเบิกกว้างขึ้น เขาพอเข้าใจได้ว่าภูมิภาคต่างๆ มีลักษณะที่แตกต่างกันในเมืองหลวงเขาจึงไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อน นำสัตว์วิญญาณหินตัวนี้ออกมา ข้าใช้งานมันได้ใช่ไหม ลั่วอูถาม มู่เถาเองก็แอบอยากรู้เหมือนกันแต่พยักหน้าส่งๆก่อนตอบว่า ใช่ขอรับ